I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงครับกับเกม Dino Evolution Run สามดี วิ่งเปลี่ยนธาตุเหล่าไดโนเสาร์สัตว์ประหลาดกันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้ผสมธาตุเจ้าไดโนเสาร์นี่ไปหลายชนิดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาดูการผสมธาตุใหม่ๆ ของเหล่าไคจู แล้วก็ตัวประหลาดอื่นๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าใน part นี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะ เดี๋ยวเราก็จะ นี่ ซื้อเจ้าเทอราโนดอน เฮ้ย เป็นนกไปเลยเพื่อนอุ้ย เดินจึกจึกจึกเฮ้ย แม่ทำไมแบบหืมมาเดินแบบนี้ อุ้ย โอ้โห เก็บผิดอันนี่แย่เหลือเกิน เอาละปั๊บปราบธาตุความมืด จึ๊บจึ๊บจึ๊บต่อไปก็หัวกะโหลก นี่ผสม อุ้ย เริ่มจะบิน ว้าว ตอนนี้ก็กะโหลกอีกนิดหนึ่ง อ่า เจ้าเทอราโนดอนปะทะวิธาตุต้นไม้ โจะโจะ นี่พลังอย่างโหด อุ้ยปลดล็อกธาตุไม้ครับผม อยากจะเห็นเจ้าไดโนเสาร์ นี่ทีเล็กของเราเป็นธาตุไม้ ไปเลยเพื่อน ทีเล็กธาตุไม้จะเป็นยังไงเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ เริ่มจะมีแบบว่า แม่กิ่งออกมาแบบว่าข้างๆครับผม ว้าว มีใบไม้ด้วย อุ้ย ทีเล็กต้นไม้ที่แม่ดูเป็นธรรมชาติจริงๆ สดชื่น เติมน้ำให้ฉันหน่อย มา ฉันต้องการน้ำเยอะๆ จะได้เติบโต อุ้ยธาตุต่อไปเหมือนจะเป็นธาตุลมพายุ ลุย เทอราโดดอนเจ้านกสายฟ้า หลังเริ่มจะเหลืองๆ โอ้ย ชอบเวลามันเดินดุกๆ น่ารักกันเลยทีเดียว มาจึ๊ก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 อู้ นี่บิน โอ้ย หมุนตัวนี่โคตรเท่ นกสายฟ้าปะทะทีเล็กพิษ จะไปอุ้ย พลังช็อต อื้อหือปลดล็อกมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตอนนี้อัปเกรด นี่ แล้วก็สายฟ้ากับพลังไม้ใช่ไหม ไปเลยเพื่อน ไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม แม่เจ้าตัวนี้นี่เหมาะที่จะเป็นเหมือนท่อนไม้ที่สุดแล้วนะ อืม ไม้ผสมสายฟ้า เป็นการผสมที่อุ้ยน่ากลัวอู้ ดูลวดลายที่มันตัดกันสิ เฮ้ย ชน อุ้ย เอ้า ไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> แม่นึกว่าจะกระโดดข้ามไปได้ ดึง ต้องบินเอา เอ้ย ระวัง เอาละผสมสายฟ้า ธาตุไม้เข้าไปเยอะๆหน่อย นี่ ไม้กับสายฟ้าธรรมชาติ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หางหนาม ปับปับปับปราบกับน้ำแข็ง นี่เป็นการผสมอะไรที่ อุ้ยดูสี สีนี่อุ้ยเยอะแยะไปหมดมาปั๊บปั๊บระวัง น้ำแข็งเพื่อนอุ้ย แล้วก็ความมืดเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งเออตอนนี้นี่น้ำแข็งดูเหมือนจะเยอะกว่าครับผม มาฟึบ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 อุ้ยนี่มัน เอ้ยเจอเผ่าเดียวกันแต่เป็นธาตุลม <laughs> ตัวยังโปร่งโอ้ ก็อดซิลล่ามาแล้วจ้า ปลดล็อกธาตุใหม่ด้วยอุ้ยโคตรน่าสนใจและนี่ก็คือเจ้าก็อดซิลล่าอย่างนั้นหรือเนี่ยโคตรเท่ หืมอัปเกรดตรงนี้ก่อนปั๊บปั๊บปั๊บเปลี่ยนเจ้าก็อดซิลล่าให้กลายเป็นธาตุพายุลมโอ้ย เดินตึ้งตึ้ง มาตึงตึงตึงโอ้ยเริ่มมีไอ พายุข้าง โอ้ยเอ้าโดนอะไรวะเนี่ย missile มาฟื้นคืนชีพกระโดด อืมลุยกับเจ้าไทรเซราทอปสายฟ้า ไปหูยดูตัวมันมีเหมือนขดขดพายุหมุนอยู่ภายในและคราวนี้นี่ธาตุอะไรกันนะพายุผสมกับไม้ไป ก็ยังคงเป็นเจ้าก็อดซิลล่า นี่หลบหน่อยปั๊บปราบผสมพายุ แล้วก็เพิ่มไม้เข้าไปอีก อืมจึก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 โอ้ยแม่มีกิ่งเล็กๆงอกออกมาจากบริเวณหลังเออวิพายุหายเสริมพลังพายุเข้าไปหน่อยนั่นแหละ สู้กับตัวน้ำไปตบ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  อยากจะเห็นร่างเพลิงเปิดกล่อง ดูสิมีอุ้ยนี่มันเหมือนจะเป็นอาวุธใหม่โอ้ก็อดซิลล่าธาตุพิษกับอาวุธใหม่ นี่ตัวจะต้องเขียวๆโอ้ยเอ้าเราต้องยอมฝ่าตรงกลางไปใช่ไหมไม่งั้นจะโดนเสียบเออคราวนี้ตัวพิษแล้วก็ปืนสายฟ้า อืมโหดแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอ้เริ่มเขียว ผลมาจากกัมมันตรังสีหรือเปล่าโอ้ยเขียวแบบไม่ทั้งตัวด้วย เออพลัง ปืนช็อตสายฟ้าโอ้ย โอ้โหพิษปะทะพิษ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้าคราวนี้เก็บพิษเจ้าก็อดซิลล่า ดีเหมือนตัวแบบมีกัมมันตรังสี โอ้ยพิษเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งสายฟ้าเข้าไปอีกหน่อยโอ้ย ร่างทองแล้วเพื่อนก็อดซิลล่าร่างทองโอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะเยอะไปนิดหนึ่งเพิ่มสีเขียวเข้าไปหน่อย อุ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยวิงวิง มาไตรเซราทอปตัววิงวิงโอ้โห ธาตุทองหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ต้องไปถึงเลเวลสามสิบแปดถึงจะมีการปลดล็อกโครงกระดูกเจ้าทีเล็กร่างทองมันจะต่างจากสายฟ้ายังไงกันบ้างมาดูกันหน่อยสิน่าจะมีความวิงวับอืมออกแบบว่าสีเข้มๆเหมือนกับทองคำไปเลยเพื่อนปับปับปับอุ้ยกลายเป็นก็อดซิลล่าที่มูลค่าแพงที่สุดในโลก เฮ้ยดูความวิ่ง เกือบโดน missile อุ้ยตอนนี้โคตรสวย สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็น มาก็อดซิลล่าร่างทองวิ่งวับอืมโจะโจะโจะอุ้ยพลังของมันนี่โหดร้ายสุดๆอืมเป็นคลื่นกระแสทองที่สวยงามคราวนี้น่าจะได้หมวกปั๊บปราบโอ้โหอาวุธใหม่มาอีกแล้ว <laughs> คราวนี้ธาตุความมืดเออลองใช้อาวุธใหม่ แม่เป็นแบบว่าปืนยิง missile อุ้ยเก้านัดโอ้ เดี๋ยวดูความโหดกันนะทุกคน เอาละปั๊บปั๊บปั๊บปราบเจ้าก็อดซิลล่าเริ่มมีกระดูกอุ้ยอยู่ตรงน่อง แม่ต้นขาผม ว้าวเท่ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน น่าจะผสมอะไรเข้าไปสักนิดหนึ่งมาเลยเพื่อนเจ้าก็อดซิลล่ากับอาวุธสุดแกร่งอุ้ยตุ้มตุ้มอืมเรียบร้อยอยากจะเห็นธาตุใหม่จริงๆคืออะไรไม่รู้ก็อดซิลล่าน้ำแข็งจะเป็นสภาพแบบไหน อู้ก็เท่อยู่นะเนี่ย นี่เคลือบลำตัวหนาวไหมจ๊ะ เออปะทะกับเจ้าตัวไม้มาเลยเพื่อน ความ โหดของเรามีมากกว่าเจอน้ำแข็งแช่เอาไว้ต้นไม้ไม่รอดนี่มันอะไรวะเนี่ยธาตุใหม่ยังไม่ปลดล็อกแล้วนี่มันคืออะไรเอ่ยก็อดซิลล่ากับหลอดไฟ โอ้โห มีพลังของหลอดไฟอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่ตัวจะส่องสว่างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาเพิ่ม ความสว่างให้กับลำตัว เอ้ยไม่อยากจะเก็บธาตุไฟครับผมเฮ้ยหลบได้สุดยอดปั๊บปั๊บปราบนี่ก็อดซิลล่าหลอดไฟ โอ้โหปะทะกับเจ้า นี่คิงคองทรายครับผมอุ้ยคราวนี้น่าจะเป็นธาตุทรายดูธาตุทรายกันหน่อย แม่ทำไมเจ้าก็อดซิลล่านี่มีแต่เปลี่ยนร่างตัวเหลืองๆ <laughs> ตายอีกปะโถหลบหน่อยนั่นแหละ อืมครั้งนี้เป็นทรายฟุ้งไปหมดกระจายทั่วหน้าจับจรึบดูสิเพื่อนธาตุทรายพลังทรายดูดนี่ทรายฟุ้งโจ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 เออเอ้ยธาตุนี้รอดูอยู่ธาตุหัวใจ ทรายกับพายุอุ้ยนี่มันของคู่กันเลยนี่หว่า ไปเลยเพื่อนก็อดซิลล่าทรายพายุ นี่มีทั้งลมแล้วก็มีทั้งทราย อุ้ยพัดแรงไปไหนละคราวนี้มาฟบฟบฟบฟรับเก็บกุญแจด้วย โอ้ย คราวนี้นี่แบบว่ามีทั้งแบบพลังสองฟุ้งสเตโกซอรัสธาตุลม อุ้ยเจอแบบสองพลังสู้ไม่ไหวหรอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุกะโหลกโอ้ เก็บแบบว่าเอ้ยระวังด้วยมีก้อนหินกลิ้งมา อืมคราวนี้เป็นธาตุแห่งความตาย แม่ก็อดซิลล่าปกติก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วนะเจอแบบนี้เข้าไปนี่ยิ่งโหดอุ้ย ธาตุความรักตัวสีแดง นี่โจะโจะโจะอื้อหือแล้วก็ปลดล็อกตัวใหม่ครับผมโครงกระดูกเจ้าทีเล็กขอดูหน้าตามันหน่อยอุ๊ยต้องดูโฆษณาอีกสองครั้งถึงจะได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ค่อยคราวหน้าละกันไปเจ้าก็อดซิลล่า นี่พลังความรักผสมกับทองคำเอ้ยตัวแดงดูแบบอืมดูดีนะเนี่ยโอ้โห ดูจุดๆของมันสิน่ากลัวไหมล่ะให้ ผสมแดงเข้าไปอีกอืม ลุยเจ้าก็อดซิลล่า ตัวแบบโอ้โหอย่างกับเพลิงลาวา ความรักที่ร้อนแรงครับผมโอ้โห เฮ้ยนี่มันธาตุหลอดไฟนี่หว่านี่ไง ก็อดซิลล่าเพลิงน้ำแข็งไปเลยเพื่อนเก็บธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็ง เป็นการผสมกันที่โคตรเท่แน่นอน โอ้ แล้วก็ตอนนี้แม่ด้านหน้านี้มีแต่ธาตุน้ำแข็ง เฮ้ยผสมไฟเยอะๆหน่อยอุ้ยโอ้โห นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเน้นไฟเพราะว่าตัวแดงๆนี่น่าจะเท่ ลุยเลยเพื่อนเป็นไงเท่หรือเปล่า <laughs> เออหน้าตาแปลกดีนะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในแม่วันนี้ได้เห็นเจ้าก็อดซิลล่านี่ผสมธาตุร่างเท่ๆออกมามากมายกันเลยทีเดียวก็สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราจะมาเล่นเจ้าโครงกระดูกทีเล็กใครที่อยากจะเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกด้วยในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ